เหรอ
อ่ะเนี่ยเดี๋ยวจะเข้าโค้งจะเป็นวัดพนัญเชิง อันนี้เราวิ่งสายใน
เราวิ่งไปไหน
ใช่
วัดพนัญเชิง
เนี่ย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3477 อีก 3 กิโลเมตร
เดี๋ยวเราจะเข้าตัวกลางไอ้นี่อะไรเงี้ย
หลายคลิปแล้วจะมีสิ่งนี้คนนะพูด
นี่วัดพนัญเชิง
วัดพนัญเชิง
ใช่ หลวงพ่อโตองค์ใหญ่ๆริมน้ำ พ่อกันว่า
อ๋อ โอ
แล้วมันก็ไม่มาเลย
ตลาดน้ำอโยธยาตรงไป ตลาดน้ำอยุธยาตลาดเมกแต่ว่าถ้าที่อัมพวานั้นของแท้ วิถีชีวิต รถไฟ
ไฟ